สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Camry 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ ยังไงเดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Toyota Camry 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะกุญแจรีโมทค่ะ Airbag ABS ลายไม้รอบคันค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM CD แล้วก็ AUX นะคะ ถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ สภาพดีแอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้แล้วก็ขับดีสุดๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ สภาพดีค่ะ เครื่องยนต์เงียบมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เบนซินสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 6,000 บาทต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เครื่องแรงสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ Toyota Camry 2.4G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ Minor Change แล้วนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ น่าใช้ค่ะ สวยหรูหราค่ะ นี่ขนาดถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ น่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ